มันจะตก มันจะตกแล้ว เดี๋ยวมันจะตก สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับ เรากลับมากับอีกคลิปหนึ่งที่คลิปนี้ผมคิดว่ามันเท่มาก เดี๋ยวเราต้องออกไปแล้วลองเล่น แต่เราต้องเตรียมก่อน ถ้าว่าคุณยังไม่เคยดูคลิปของ My Mate Nate ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ครอบครัว My Mate Nate อย่าลืมกดไลค์โอเคนัดตอนนี้คุณทำอะไร
เรากำลังจะเอาปืนกาวมาติดไว้ที่ลูกบอล
เอา
คือไม่ได้จะเอาลูกบอลมาติดกัน แต่ว่าแค่ให้มันเป็นฐานให้วางลูกบอลได้เฉย
เพื่ออะไร
เพราะเราจะเอาลูกบอลมาซ้อนกันหลายๆลูก
อ้าวโอเคได้ เดี๋ยวกี่อันทั้งหมดกี่อัน
ทั้งหมดเนี่ยมี
หนึ่งสอง
3
สามสี่อัน
4
ว้าว โอเคสุดยอด ผมเคยเห็นคนที่เล่นแบบนี้มาก่อนแค่ 2 ลูกติดกัน หรือบางครั้งเคยเห็น 3 แต่วันนี้เราจะลองดู 4 อันแล้ว เดี๋ยวตอนที่เราออกไปแล้วเล่น เชื่อผมสิ มันจะโคตรเท่เลย ถ้าเราไม่พลาดนะ แต่นี่แหละ เดี๋ยวต้องเตรียมก่อนแล้วออกไปข้างนอก เพราะว่าคิดว่าฝนจะตกอีกไม่นานนะเดี๋ยวลองดูทั้ง 4 อัน
แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยครับอย่าไปลองทำที่บ้านนะครับ
อ้าวทำไม
มันผิดกฎหมาย
อ้าวมันผิดได้ยังไง
เพราะว่านี่ซ้อนสี่
เออ <laughs> ช่วย <laughs> แกดูสิถ้าเอาสี่อัน
เดี๋ยว
โอ้อย่าปล่อยมัน
ห้ามปล่อยให้
ห้ามปล่อยข้างในในบ้านห้ามปล่อย
เธอดูดีว่ามีลูกบอลอะไรบ้าง มีลูกกอล์ฟลูกเทนนิสลูกเหมือนลูกเล่นสำหรับดอชบอลแล้วก็เป็นลูกยาง
Dodge ball นี่ โอเค
ห้ามปล่อยในนะนัทห้ามปล่อยใน
เอ้ย
ครับเอ้ยรุดคิดอะไร
เอ้ย เอ้ย
ห้ามปล่อยในบ้าน
ห้ามปล่อยในบ้าน
อ๋อ ปล่อยในบ้าน
ตรงนี้เราจะใส่กาวร้อนนิดเดียวเอง แล้วให้มันแห้งก่อนเราวางลูกบอลที่สองเพราะเราไม่อยากให้มันติดกันโอเคต้องการที่วางที่จะให้มันติดกัน
ให้มันตั้ง
ไม่ make sense ให้มันตั้ง
ได้
นั่นแหละโอเค เอาเยอะๆเยอะๆเยอะเยอะกว่านั้นอีกเสร็จหรือยัง
ได้แล
โอเคถ้ามั้นเสร็จต้องเบาด้วย
ว
ให้มันแห้งว้าว
บีบมาออกแล้วเน็ต
เหรอ เสียบเลย
เสียบ
เสียบเสียบเสียบมันไม่เข้ามันใหญ่เกินไป ขำอะไร โอเคพร้อมแล้วใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวตั้งมาช่วยเราใช่ ทำไมใส่ สีเหลืองจังเลยแป๊บนึง รองเท้าใส่รองเท้าอะไรดีเอารอง
หายืมรองเท้าหน่อย
เท้าแตะเอ๊ะทำไมมันเปียก
ตั้งทำ
โอเคเราต้องรีบเลยเมฆโคตรน่ากลัวดูดู โอ้ฝนตกแน่ เดี๋ยวตั้งเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไร
ดูเสื้อโคตรตลก ไอ เอออีใช่ไอเออ
อ่า
โทษทีอาจจะต้องเซ็นเซอร์นะ ขอโทษนะส่วนมากเราไม่ได้พูดคำหยาบแบบนี้มันแค่ตลกเสื้อของตั้งวันนี้โอ้ลมแรงมากเสียงเข้าไมค์ไหมกลัวเราจะพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าลมเข้าไมค์มั้งโอเคเอามาทีละปอนก่อนแล้วดูกันว่ามันสูงแค่ไหนอันแรกเธอจากที่ไหน
เข็มขัดแล้วกันเข็มขัด
เอาเข็มขัดโอเคโอเค
นะ
เอาเลย
ครับ
โอเคมันยังไม่ได้ขึ้นไปถึงที่เดิมใช่ไหม
มันจะไม่กลับมาที่เดิมมันจะไม่
เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอเค
หนึ่งสองสาม มันสูงกลับขึ้นมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณน่าจะประมาณ70 คือ
แบบ 70% ที่มันหายไปเหรอ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพยายามอธิบายวิทยาศาสตร์สั้นๆเลยคือตอนที่เราปล่อยลูกบอลนะมันไม่ว่าเป็นลูกอะไรคือเราปล่อยปุ๊บตอนที่มันกระแทกพื้นโดนพื้นมันจะเสียพลังอะไรเรียกว่าอะไรโมเมนตัม
มันเสียพลังงานไปก่อน
ใช่ทำไม
เพราะว่ามีพลังงานบางส่วนที่ลงหายไปในพื้นกับการมาเป็นพลังงานความร้อนป่ะ
ใช่
เขาเรียกพลังงานความร้อนเพราะว่า
มันจะเสียความร้อนตรงพื้นและตรงบอลด้วย ฉะนั้นมันจะขึ้นไปที่เดิมไม่ได้เพราะว่ามันเสียพลังอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราเอาสองลูกติดกันเดี๋ยวมาดูกันวางข้างบนพร้อมแล้ว
ด้วยไหมเนี่ยที่ติดกาวมาเนี่ย
<laughs> เอาเลยนัด
ประมาณเข็มขัดเหมือนเดิมนะหนึ่งสองสาม
ก็ได้ เฮ้ย <laughs> มันสูงมากเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเราจะตั้งกล้องเฮ้ย
เขาตั้งกล้องใช่ไหม
นั่นแหละ
ส่วนอันเนี้ยขาตั้ง
อ่าฮะ งง <laughs> โอเคไม่เราจะใช้กล้องที่มีเลนส์ wide แบบกว้างมากที่เราจะไม่ได้ขยับกล้องนั้นแล้วเราจะวัดกันว่ามันสูงแค่ไหนเลย มันเมื่อกี้มันหลุดเฟรมเดี๋ยวโหย ดูแม่งเราต้องรีบทำเดี๋ยวนัดรู้ไหมทำไมมันเป็นอย่างนี้
วันนี้ฝนตกแน่นอน เพราะโมเมนตัมไง
โมเมนตัมคืออันแรกมันจะโดนพื้นนะครับแล้วมันจะปีบใช่ไหม
บีบบี้ลงไปมันจะเหมือนโดนอัดลงไป
มันจะปีบลงตอนที่มันพยายามขึ้นที่เดิมมันจะส่งพลังถึงลูกที่สองแล้วมันทำให้มันเป้าเหมือนจรวดใช่ไหม
ใช่
จรวดแปลว่าอะไรรู้ไหม rocket rocket
Rocket
อ่าฮะจรวดโอเคโอเคเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที โอเคเอาไหมเอาไหม
หนึ่งสองสาม
โอ้ โอเคลูกบอลสองอันมันสูงมากมันน่าจะประมาณไม่รู้กี่เท่าเดี๋ยว
เมื่อกี้เหรอ ขึ้นไปสัก 3-4 เท่าได้ไหม
น่าจะ30ไม่รู้นั่นคือแค่เดาเอาจริงๆไม่มีแต่ตอนนี้เอาอันที่3โอเค
ตั้งความไว้
เดี๋ยวอันนี้เป็นหน้าปกนี่เป็นหน้าปกพร้อมไหมหนึ่งสองเอาหน้าตกใจอ่ะ โอเคนี่แหละลูกที่3
จับหนึ่งครับ
หนึ่งสองสาม เอ้ยไม่ได้เอาไม่
มันหลุดอ่ะหนึ่งสอง
เอ้ยได้ไหม เอ้ย
เออสูง
ได้เปลี่ยนจากลูกเทนนิสเป็นลูกกอล์ฟ เอ้ยเอาไหม เอ้ย
ก็สูงนี่หว่า
ใช่แล้วทำไมเราทำได้สองเดี๋ยวแค่นี้ได้ไหม ไม่ได้
มันหล่นก่อน
มาดูละเอียดมาดูละเอียดเธอปอน ตอนนี้ อะไร คัดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนตอนนี้เราพลาดไปแล้วฉะนั้นเราจะแค่โยนบอลใส่ตั้ง
ระวังกล้องระวังกล้องระวัง
ระวังกล้อง
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกอันนี้
ไม่ได้มันจะเจ็บเดี๋ยวผมขออันนี้ผมจะโยนได้แรงโอเคพร้อมไหมตั้ง
โอเคแล้วก็เดี๋ยวตั้งกดแล้วเดินออกมาเลย
โอเค1 2 3วิ่งไปไหน ตั้งมานี่ เอ้ย วิ่งไปไหน สนุกดี เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันติดในต้นไม้เดี๋ยว ดูสิติดในต้นไม้
ภูมิปัญญาไทยนะฮะ
เอ้า ยังติดอยู่ เอ้า
มาจากข้างล่างเนี่ย
ไอ้ ดูสิ ให้มันออกมาเดี๋ยวระวังระวัง เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยโอเคไหมโอเคไหม มาโอเคไหม แตกไหม
มันเหี่ยวแล้วมันเริ่มลมเริ่มออกแล้ว
ทั้งสองเลยเพราะว่าต้นไม้นี่หนาวเราสิทั้งสองลูก โอ้ เดี๋ยว
กล้อง
กล้องจะตกมันยังอยู่ในข้างกล้อง มันจะตกมันจะตกแล้วเดี๋ยวมันจะตกโอเคไหม ไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
โอ้ อันนี้หมายความว่าเราเล่นไม่ได้แล้ว
เฟลแล้วอ่ะ
ทั้งสองอัน
เหี่ยวเลย
ขอโทษคือแบบเราตั้งใจจะทำคลิปเท่ๆเดี๋ยวผมจะเปิดมุมให้คุณดูว่าสามลูกคุณจะเป็นยังไง นั่นแหละที่เราพยายามทำแต่เราเฟล โทษทีนะตั้ง มันโอเคไหมมันไม่โดนใช่ไหม อ๋อ
อันนี้ไหล
อะไร โอเคเดี๋ยวกลับบ้านน่าจะพอสำหรับวันนี้เนาะคืออีกรอบหนึ่งที่เราถ่ายแบบแนวนี้แบบ60 เฟรมคือมันจะรู้สึกแบบ ชีวิตจริงเลยแบบเร็วๆและ โอเค ถ่าย มันไม่ใช่แบบตั้งใจแบบถ่ายรายการถ่ายมุมนี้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 นี่คือแค่ชีวิตสดเลยแบบ มันเรียกว่า vlog vlog หรือส่วนมากคนไทยจะเรียกว่า vlog แต่จริงๆแล้วมันเป็น vlog ออกเสียง v vlog เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เข้ามาในครอบครัว My Mate Nate อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate และคุณสามารถซื้อหมวกหรือเสื้อ My Mate Nate ได้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ เข้ามาในบ้าน ไม่ได้ เนี่ย เกือบโดนคอม
มันหลุดมือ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 
ดูสิบอลมันเสีย ทำไมตั้งทำอะไร ทำอะไร วันนี้เล่นได้ทั้งวันเลย